เงินอครของนักท่องเที่ยวทีจะเดินทางมาเที่ยวทีประเทศเลาวมียังไ่คลิปนี้มีคำตอบสบายดีทันบุชมุกท่านอยู่ในคลิปวิดีโอทีแล้วเขาได้เป่าถึงว่าประเทศเลาวจะเปิดในนักท่องเที่ยวเข้ามาท่องเที่ยวทีประเทศเลาวในวันที่1เดือนมังกรปี2022และในคลิปวิดีโอนี้เราจะมาเป่าถึง เงินไขของนักท่องเที่ยวทีจะเดินทางมาท่องเที่ยวทีประเทศลาวในส่วนที่โควิดกําลังระบาดอยู่ในทั่วโลกนั้นเพื่อความปลอดภัยของทุกทุกคนนักท่องเที่ยวทีจะเดินทางเข้ามาเทีทีประเทศลาวก็ต้องได้ปฏิบัติตามเงินไขทีทางรัฐบาลลาวว่างออกซึ่งว่าโครงการท่องเที่ยวทีเพิ่นจะเปิดให้นักท่องเที่ยวจากต่างประเทศเข้ามาเที่ยวทีประเทศลาวนี่เพิ่นเอ่นว่า การท่องเที่ยวสีเขียวเพื่อการท่องเที่ยวที่ปลอดภัยจากพยาธิโควิด -19 หรือว่าลากรีนทราเวลโซนแผนเกมหรับมือนักท่องเที่ยวของรัฐบาลลาวเพิ่นในแบ่งออกเป็น3ระยะเวลาหรือว่า3บุริมสิธิ์ซึ่งว่าระยะเวลาที่หนึงเพิ่นจะเริมจากวันที่หนึงเดือนมังกรไปสินสุดในถ่ายเดือนมีนาแผนการท่องเที่ยวสีเขียวแมน ทางรัฐบาลลาวได้เน้นไปทีการท่องเที่ยวทางด้านธรรมศาสตร์ึ่งว่าประเทศลาวเฮาก็มีแหล่งท่องเที่ยวทีเป็นเขตท่องเที่ยวทางธรรมศาสตร์มีหลายเป็นต้นแมนทางวงเวียงทางหลวงพบางไล่ซื้อแขวงทีทางรัฐบาลลาวจะเปิดให้นักท่องเที่ยวเขามาในส่วนบุริมสิษฐ์ที่หนึ่งนี่แมนมี1น่ในแมนนะครหลวงเวียงจันทร์สองในแมน เมืองวังเวียงแขวงเวียงจันทร์สามในแมนแขวงหลวงพะบางสี่ในแมนแขวงอุดมไซ 5. แขวงไซยาบ,บรุรี 6. แขวงเซียงขว,งวางเจแขวงคำมวล 8. ดแมนแขวงจำปะสักสลับดานเข่าออกทีเพิ่นจะเปิดอนุญาตให้นักท่องเที่ยวเข้ามานี่จะมี2จุดคือสนามบินสากลวัดไต และคัวมิตรภาพ 1. เวียงจันทน้องคายสำหรับแผนบุรีมสิธิ์ที่สองในเมษเพิ่นจะเปิดกว้วงขึ้นตื่มอีกกว่าเกา่าและการระยะเวลาที่เพิ่นกำหนดก็คือเริ่มต้นจากวันที่หนึ่งเดือนเมษาไปจนฮอดวันที่30เดือนมีเาอมระยะที่สองนี่เพิ่นจะเพิ่มแขวงสวรรณเขตเข้ามาตต่มอีกน้องนั้นก็จะมีเมืองหอยทรายแขวงบ่อกแก้วเมืองหลวงนำธาแขวงหลวงนำทา แล้วก็เซกองซาลวันและดานที่สามารถเดินทางเข้าออกได้อยู่ในส่วงระยะเวลาที่สองนี่ mm. ก็จะมี1นึ่งในมน,สน,มนส,สนามบินสากลวัดไตสนามบินสากลหลวงพะบางดานโบเตนลาวจีนขัวมิตรภาพ <c oughs> เพียงจันน้องคายขัวมิตรภาพทาแขกนครพนม กัวมิทภาพสวรรณเเขตมกดาหารดานซองเมกปากเซกับจังหวัดอุบลราชธานีดานลาวบ้าวลาวเวียดนามและดานลักซาวอันนี้ก็เป็นดานของประเทศลาวกับประเทศเวียดนามสำหรับแผนบูริมสิทธิ์ที่3ก็คือเพิ่จะเปิดให้ท่องเที่ยวใ้ทั่วประเทศคือระยะเวลาก็คือเริ่มจากวันที่1เดือน กรกฏปี2 0 0 2สำหรับเงินไขของผู้ประกอบการที่จะเข่าห่วมเขตการท่องเที่ยวสีเขียวเป็นบรรดาหองแฮมหันอาหารสถานทีท่องเที่ยวรถน้ำเที่ยวพนักงานนํำเที่ยวในี่ต้องได้ซักวัคซีนใครบโดสแล้วก็เข่าห่วมการฝึกอบรมดาวน์โหลดและอ่านคู่มือการน้ำใส่ของแอปลาว Stay Safe วันนี้เฮามาืฟังสิ่งสําคัญที่สุดเกี่ยวกับการเดินทางมาท่องเที่ยวที่ประเทศลาวนั่นก็คือเงินคขากล้องนักท่องเที่ยวที่จะเดินทางเข้ามาท่องเที่ยวที่สปปล่าว 1. ต้องผ่านบริษัรทท่องเที่ยว 2. ต้องซักวัคซีนป้องกันโควิดครบสองเข็มหละยะยอเวลาหลังจากเข้นที่สองแมนต้องหลายกว่า14วันขึ้นไปสมีพ้กวด โควิดเป็นลบจากการกวดประเภท RC PC r c pcr บวกเกิน72สงโมงก่อนเดินทางเข่าลาวพร้อมน,นี้ก็ยังมีเงินไขของนักท่องเที่ยวก่อนที่จะได้รับอนุญาตเข่าลาวและท่องเที่ยวต้องได้ดาวน์โหลดแอปลาว t a ต s เซฟนักท่องเที่ยวต้องได้สื่อประกันภัยซึ่งว่าประกันภัยควบคุมต้องมีมูลค่ายางตำ 50, ่ำหา10,000ดอลลาร์สหรัฐ และต้องได้กวดโควิดอยู่ทีสนามบินประเภท RC p c ซและต้องล่อถ่าคนกวดโบเกินสัาสี่สโมงฟังจากเงินไขแล้วถือว่าโบง,ง่ายเลยเนาะท่านผู้ชมแต่ว่าประเทศไทยทีขาเจ้าเปิดประเทศก่อนเท่าขาเจ้าก็สรามาเหตดได้เนาะมีนักท่องเที่ยวเขาไปเที่ยวแบบไร้ไรแต่ว่าสำหรับประเทศเราเนี่ยเมนเหตดตามหลังกับฟังเบิงว่าแนวทางมันจะเป็นไปยังไง จะต้องได้มีการปรับตัวเกี่ยวกับการท่องเทียววเ่ยวกันเลย้อนโลกโควิดแล้วก็อีกเงินไขนึงก็คือรัฐบาลไดประกาศออกมาแล้วประเทศที่สามารถเดินทางเขาเล่าได้อยู่ในส่วนระยะทมิรท,ที่เพ็นกำนนหนดห้มันจะมีอยู่17ประเทศหนึ่งก็คือประเทศจีนเวียดนามกัมพูชาประเทศไทยมาเลเซียสิงคโปร์เกาหลี ญี่ปุ่นฝรั่งอังกฤษเยอรมันเนเธอแลนด์สเปนอิตาลีสหรัฐอเมริกาแคนาดาและกับประเทศออสเตรเลียทันผู้ชมการเริ่มต้นเหตุยังกะยาซึ่งวานยู่ในขันธบิตของการเริ่มต้นนี่มันจะมีความหย่งยากเสมอแต่ก็ต้องได้เหตุต้องได้เปิดประเทศต้องได้เปิดให้นักท่องเที่ยวเข้ามาเพื่อฝืนฟูเศรษฐกิจ ที่กำลังย่ำแย่อยู่ในขณะนี้ซึ่งจะต้องได้มีมาตรการป้องกันขวบคุมเคียงคู่กันไปงว่าความหวังของประชสสาชนทั่วประเทศก็คือหลังจากที่ประเทศลาวได้เปิดน้ำใส่รถไฟก็อยากจะเห็นการท่องเที่ยวอยากจะเห็นเศรษฐกิจของประเทศฝื้นตัวในไว,ไวัย ท่านผู้สมสำหรับคลิปวิดีโอนี้เฮาก็จะขอจบคลิปไวเพียงเท่านี้สําหรับท่านผู้สมที่เขามาใหม่ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิง่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจให้เทอรี่ล่าทัวในการเฮ็ดคลิปขังต่อไปเอาไว้พบกันใหม่คลิปหนา้าถ้าว่ามีขอมอนลขเขาสารดีๆหรือว่าประเทศเปิดเฮาสมารถทองเที่ยวไใดเฮาก็จะไปทองเทียวและะ้วก็ะา สถานทีท,งทอ,อง,งเทียวสวยๆงามงามาให้เอฟซีเฮาได้เบ่งได้ชมเสร็จเคยสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อน